เท่าไหร่นะผมก็จำไม่ได้นั่นอู้ สุดยอด สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ไปไหนกันเอ้าเอ้าไปไหนเอ้าเอ้า โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี้พามาหา พระเอกหนุ่มหล่อ เห็นไหมครับ แต่แต่ทำไมลมลมมันแรง แล้วทีนี้ เออเดี๋ยวนะ มาให้เจ้ามงคล เดี๋ยวดูเขาเขา เขาทำใส่เราแล้ว เขาทำใส่เรา ดีสวยเลย เสียงเพราะมาก เอ้า แต่ก่อนตรงนี้เป็นที่ที่บัวบานนะครับบัวบาน ปลูกตรงนี้เมื่อสมัยหนึ่งปีที่แล้ว เป็นที่ประจำของบัวบาน แต่ตอนนี้ เพื่อนเขามาอยู่แทนนะครับเจ้าเงิน นี่ แล้วก็มีพี่ใหญ่เขา เดี๋ยวเป็นหนุ่มแล้วตัวนี้ เดี๋ยวก็เป็นหนุ่มแล้ว เสียงเสียงลมแรงมากเลย เดี๋ยว เอ้า กินกล้วยดิบ เจ้าเงินจอมแสบ เอ้ไอ stabilizer ของผมนี่มันมีปัญหาหรือเปล่า อยากได้ใหม่บ่ ดึงออกมา พลังช้างสารนะครับ ซื้อสร้างเขาพี่ นี่ตัวหน่อยนี่ <laughs> เขามาขายดอก เขาอยู่โตแล้ว นี่อันนี้เป็นแม่แม่เขานะครับ แม่ของเจ้าเงินเมื่อกี้ แม่เขานิสัยดี ทำไมรู้นิสัยดีครับ เพราะไม่ผูกสองขานั่นเองนะครับผูกขาเดียว ฝรั่งอะไรสามารถเข้าได้จับได้ ครับไม่มีปัญหาเลย อย่างเช่นผมไม่รู้จักเนี่ย เดินเข้าไปจับเนี่ยนะครับ ก็ได้ เป็นช้างที่คุ้นเคยกับฝรั่ง ครับ เอาไว้รับแขกฝรั่ง นี่ก็เป็นโฮมโฮมสเตย์ของคุณตาลีนะครับ นะครับ หลังที่หนึ่ง หลังที่สอง ก็หลังที่สามครับ เป็นโฮมสเตย์ของแก ตรงนี้ก็จะเป็นที่ควานช้างนอน แขกมาเนี่ย ก็จะนอนบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ ครับ เป็น ชีวิตบ้านโปรแกรมของเขา โปรแกรม ครับก็จะมี ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ต้อง วันละ คนไทยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นอน กินอยู่กับเขา เรียบร้อยเลย แล้วก็มีกิจกรรมให้พร้อมนะครับ วันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ครับ ถือ ถือว่าถูกนะครับ ถือว่าถูก กิจกรรมก็จะเป็น ปลูกหญ้า เก็บขี้ช้าง ทำความสะอาดช้าง พาช้างไปเล่นน้ำ แล้วก็เข้าไปเที่ยวชมสวน คชศึกษา เข้าไปถ่ายรูปกับช้าง ก็จะมีกิจกรรมให้ในแต่ละวัน ครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อทางผมก็ได้ เดี๋ยวผมก็จะ มาหาแกนะครับ แล้วก็บอกแก ถ้าเป็น ถ้าเป็นที่พักเนี่ยก็คืนละ ห้าร้อย บาท นะครับ มีห้องแอร์ให้พร้อม เป็นบ้านนะครับ เป็นบ้าน มี นะครับ ท่านผู้ชมท่านหนึ่งโทรมาหาว่า อยากให้คุณเสือคุณสิงห์เนี่ยทำคลิปวิดีโอเชิงท่องเที่ยว นะครับ อ่า ก็ ก็ต้องรอ รอให้อีกคนนึงเนี่ยว่างก่อน เพราะว่าถ้าอีกคนนึงไม่ว่างมันก็ทำไม่ได้ <laughs> ไม่มีใครถ่ายให้ ถ้าจะให้ภรรยาถ่าย มันก็ไม่ได้ดังใจครับ ไปว่าเขาก็ไม่ได้อีก นะครับ หน้าบูดหน้าเหลี่ยมอีก ยาก ต้องทำอยู่นะครับ ก็ต้องใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม วันนะครับ ต้องเก็บชีวิตของเขา ตั้งแต่เขามา เขาอยู่นะครับ ทำกิจกรรมวันแรก วันที่สอง วันที่สาม นะครับ วันที่สี่ วันสุดท้ายครับ ต้อง ต้องถ่ายให้มันราย ถึงรายละเอียดครับ ถึงคนจะอยากมาครับ ถึงคนจะอยากมา อันนี้เขาระแวงเรานะครับ เมื่อห้าปีที่แล้วผมขึ้นขี่ ครับ จบวิจัย วิจัยปีปีห้าได้ก็เพราะช้างตัวนี้แหละ ถ้าใครไล่ไล่ดูคลิปวิดีโอจะเห็นอยู่ ผมจะใส่เสื้อสีเขียว ตัวนี้มงคลนะครับ ชื่อมงคล งาสวยมาก ตัวนี้สิบปี นี่นี่เท่าไหร่นะ ผมก็จำไม่ได้ นั่น อู้ สุดยอด สุดยอดเลย อันนี้เขาเขาแทะ แทะเปลือกไม้ โยนใส่แล้วนะ อย่าเก่งนะอย่าเก่งนะ เดี๋ยวเอา แซมสันมานะ อย่าเก่งนะ โดนแซมสันนะจะบอกให้ มาแล้ว ผมก็ไม่กล้านะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่ถ้าเป็นลำลำพูนไพบูลย์เนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเป็นแม่บัวบานป้าบัวบานเนี่ย ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่มีปัญหาเลย จะให้ใครจับจะให้ใครบายนะครับไม่มีปัญหาเลย ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยโยก มีท่านผู้ชมโทรโทรมาถามว่าจะทำคอกยังไงเห็นเห็นบอกว่าอยากทำคอกครับ ก็ทำแบบนี้แหละครับ นี่ให้ตัวแสบนะครับได้ วิ่งเล่น พอดีจะเอาแม่เอาแม่เขาลงมานะครับเอาแม่เขาลงมาผสมพันธุ์ สร้างคอกไว้กลัว มันดีอย่างนึงก็คือกันกันช้างตัวอื่นเนี่ยมาทำร้าย การช้างตัวอื่นมาทำร้ายได้ ก็เราไม่รู้ว่าในอนาคต จะมีช้างตัวไหน หลุดนะครับแล้วก็มา ทำร้ายช้างเรา โยกไหม โยกโยกโยก โยกโยก โยกโยกโยก Yo what's up yo อันนี้แขก แขกวันนี้น่าจะไม่มีนะครับ ปกติผมมาจะมีฝรั่งมีอะไรอยู่ ถ้าใครเคยดูคลิปนะครับที่ผมเอาฝรั่งไปอาบน้ำ ก็จะเป็น นี่แหละครับ ช่วงบ่ายสอง มาดูที่นอนนะครับ ที่นอนของควานช้างบ้างเป็นยังไง โอ้ย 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 พอเพียงนะครับ อยู่แบบพอเพียง ผมมีแขกวะนาย มือ อ๋อ มาอีกมือใด โอ้หลังปีใหม่พักเลยพักยาวเลยเหรอ มาแล้ว ตัวนี้หนามากนะครับ คันนะ ดม ดม พาไปหา เจ้ามงคลตัวแสบ ช้างวัยรุ่นเลือดร้อน มงคล มงคล มงคลเอ้ย ว่าจะหาซื้อลอตเตอรี่นะฮะ ซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าฝันฝันว่าเก็บได้หางหางดอก หางดอกของ ของเจ้าแซมนะครับ แล้วก็วันต่อมา <laughs> ฝันว่า เราเนี่ยนะครับเป็น เป็นเจ้าของเจ้าแซม <laughs> ก็เลยหาวิ่งหาซื้อลอตเตอรี่อยู่ เห็นไหมทำใส่ละ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามในช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ ถ้าสนใจแหวนหางช้าง ของขลังจากช้างก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจแหวนหางช้างของขลังจากช้างลิงก์อยู่ที่ใต้ วิดีโอครับผม โอ้โหนี่กินไปทั้งต้นเลยเนี่ย แน่ อืม มงคลนะมงคล เหมือนบัวบานไหม อันนี้ยังอ้วนอยู่นะครับ ยังอ้วนอยู่ แต่ตกมันจะผอมกว่านี้นะครับ ถ้าตกมัน